แล้วเนาะก็วงต่อไป ก็มาที่จุดเริ่มต้นนะฮะก็คลิกขวา Layer Via Copy ไปครับผม คอมช้าหน่อยๆ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันไม่ได้คลิกที่ layer กีตาร์นะฮะ คลิกขวา Layer Via Copy อีกรอบหนึ่งโอเคมาละ ปิดตา ของ layer กีตาร์ไปนะโหมันจะ work ไหมเนี่ยมันดูกลมๆไงไม่รู้นะฮะ zoom out นะฮะ zoom out กด alternate ค้างไว้แล้วก็ เลื่อน mouse wheel นะฮะ ตรงกีตาร์นี่กด Ctrl T นะฮะแล้วกด Shift ค้างไว้นะแล้วก็ขยายใหญ่ขึ้นนะฮะ อะไรแบบนี้อาจจะ work หรือเปล่านะฮะ ก็ลองหมุนดูนะ หมุนอะไรแบบนี้ดู แล้วก็จับมันลงมานะ จับมันลงมาแบบนี้นะแล้วก็ ลองให้มันอยู่ข้างๆแล้วกันนะอันนี้มันยังอยู่แบบ ริมๆไปหน่อยนะฮะ เอ้ยไม่ใช่อยู่ตรงกลางดิไม่ใช่อยู่ริม มันอยู่กลางไปหน่อย หมาเห่าแล้ว กด enter ดูนะฮะ มันเป็นยังไงบ้างนะ ดูเหมือนในตัวน้ำเนี่ยมันจะกินพื้นที่เนาะ จริงๆตั้งใจจะให้มัน ดู smooth กว่านี้นะ เลื่อนอย่างนี้แล้วกันนะฮะ คือตอนนี้จับมันหาที่ลงไม่ได้นะฮะ ดีไซน์สดเหลือเกิน สดสดนะฮะ มีเพื่อนๆเม้นกันไหมฮะเพื่อนๆยังไม่ได้เม้นอะไรเนาะ ก็มีเพื่อนดูอยู่ตอนนี้หนึ่งคนนะฮะ love love เพื่อนๆ love love เพื่อนที่ดูอยู่ตอนนี้นะฮะหนึ่งคนนะที่อยู่กับเรามาถึงตอนนี้ ไอตัวกีตาร์นี่เราจะทำยังไงกับมันดีนะเราอาจจะต้องไว้ข้างหลังหรือเปล่า ก็ไม่แน่นะอาจจะต้อง ตัดให้เหลือเฉพาะตัวกีตาร์ไปเลยนะบางทีนะ ใช้ตัวนี้เหมือนเดิมแล้วกันนะ Polygonal Lasso Tool นะ เอาประมาณนี้แล้วกันนะ เฮ้ยแล้วก็เราก็ไปที่จุดเริ่มต้นนะฮะ แล้วกด delete ไปครับผม ให้ไฟมันเหลือน้อยลงว่างั้นเถอะ ฮะเราเลือกเสร็จแล้วกด delete ไอ้ส่วนที่เราไม่เอานะกด Ctrl D เพื่อยกเลิกเส้นปะนะฮะ แล้วก็เราก็จะได้ กีตาร์ที่มันอยู่ข้างนี้นะ อ๋อมันบอกว่าไดซีจะเต็มนะฮะตายแล้ว ให้มันรันทดสอบไดซีไปนะฮะไดซีจะเต็มครับผม รู้สึกว่าตัวกีตาร์นี่ดีไซน์ยากไปนิดนึงนะ อาจจะต้องเดี๋ยวนะกด โอ้ย มันบอกไม่พอแล้วอ่ะไดซีอ่ะ หรือเราจะต้อง ไปย้ายไฟล์แล้วกันนะ ไปย้ายไฟล์แป๊บนึงนะฮะไดซีเต็มนะฮะตายแล้วตายแล้ว ย้ายไฟล์กันหน่อยดีกว่า เอาตัวนี้แล้วกันนะ ย้ายไฟล์แป๊บหนึ่งนะฮะโอ้โหไดซีเต็มเฉยเลย